สวัสดีครับท่านสมาชิกสามัญ ของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมประมง จำกัดทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป ตัวอย่าง นะครับการลงคะแนนเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับเข้าเว็บสหกรณ์นะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับ FishCoRp นะครับ หรือไม่ก็สหกรณ์ออมทรัพย์กรมประมงนะครับ ก็เข้าไปที่ หน้า เว็บหลักนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิชคอร์ป ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมานะครับเลื่อนสกอร์เมาส์ หรือว่าเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ วันจริงนะครับ จะมีรูปขึ้นนะครับว่าเป็นการลงคะแนนเลือกตั้งออนไลน์ อย่างเช่นภาพตัวอย่างนี้นะครับ จากนั้นครับท่านสมาชิกสามารถคลิกที่รูป หรือคลิกที่ ตรง คำที่ผมเน้นไว้ให้ก็ได้นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูที่รูปนะครับคลิกขึ้นมานะครับจากนั้น จะขึ้นแบบฟอร์มสำหรับการลงคะแนนนะครับ จากนั้นสมาชิกท่านสมาชิกนะครับก็ต้องกรอกข้อมูล ส่วนตัวของท่านนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน นะครับ อย่างแรกคือรหัส สมาชิกสหกรณ์ นะครับใส่แค่สี่หลักเท่านั้นนะครับ เช่น สมมุติผม เลขสมาชิก เก้า นะครับผมก็ใส่ ศูนย์ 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 เก้า นะครับ ถ้าผมเลขสมาชิกเป็นเลขสองตัว เก้าสิบเก้า ผมก็ใส่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับถ้าสามตัว ผมก็ใส่ ศูนย์ เก้า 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 นะครับ ถ้าสี่ตัวก็ใส่สี่ตัวครับ เก้า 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 อันนี้เป็นเลขสมาชิกสมมุตินะครับ เลขแบบประชาชน ใส่ให้ครบสิบสามหลักนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ไม่ครบสิบสามหลักเนี่ยระบบจะไม่ให้ผ่านนะครับ ก็ สมมุติเอาแล้วกันนะครับเลข ศูนย์ ศูนย์ อ่า เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักถ้าสมมุติใส่ขาดไปหลักหนึ่ง อ่ามันจะขึ้นอย่างนี้นะครับกรุณากรอกเลขบัตรประชาชน ให้ถูกต้องนะครับเราต้องใส่ครบสิบสามหลักนะครับ จากนั้นใส่ชื่อ นะครับอันนี้ผมจะตั้งเป็นชื่อ ชื่อทดสอบนะครับนายทดสอบ ทดสอบ นามสกุลทดสอบ อ่า นะครับ ข้อมูลตรงนี้ ต้องถูกต้องนะครับ ต้องถูกต้องเท่านั้นนะครับ ถึงจะนับเป็นบัตรดีนะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งผิด นะครับ ตอนที่กกต.ตรวจเขาจะนับเป็นบัตรเสียทันที นะครับ เพราะอย่างนั้น อ่า ก็ตรวจสอบกันให้ดี นะครับ ต่อไปเป็นคำยินยอมนะครับ คำยินยอม ข้าพเจ้ารับรองว่าข้อมูลส่วนตัวตามข้อความในแบบฟอร์มนี้เป็นข้อมูลจริง นะครับ และข้าพเจ้ากรอกด้วยตนเองนะครับ กดยืนยันไป นะครับ ถ้าไม่กดยืนยัน มันจะส่งแบบฟอร์มไม่ได้ นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิธีการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมประมงจำกัด เป็นอย่างดี และข้าพเจ้ายอมรับการตัดสินใจ ของคณะกรรมการ การเลือกตั้งให้ถือเป็นที่สุด นะครับ กดยืนยันไปนะครับ ถ้าไม่กดยืนยัน ก็จะส่งแบบฟอร์มไม่ได้นะครับ จะสังเกตนะครับ มีดอกจันอยู่ นะครับ หมายความว่าต้องกรอกนะครับ จากนั้นท่านสมาชิกก็เลื่อนลงมาดูแบบฟอร์มข้างล่างนะครับ อ่า เลื่อนลงมาดูผู้สมัครด้านล่าง อ่า ท่านจะเลือกใครก็ ก็ เอาที่ชอบครับ สามารถเลือกได้แค่หกเบอร์เท่านั้นนะครับ ถ้าเลือกมากกว่าหกเบอร์ จะถือเป็นบัตรเสีย นะครับ จะถือเป็นบัตรเสียทันที เลือกหนึ่งเบอร์ได้ครับ สองเบอร์ได้ สามเบอร์ได้ สี่เบอร์ได้ ห้าเบอร์ได้ หกเบอร์ได้ครับ แต่ถ้าเจ็ดเบอร์เมื่อไหร่ นับบัตรเสียทันทีนะครับ อ่า จากนั้นสมมติ สมมติผมเลือกเบอร์หนึ่งถึงหกแล้วกันนะครับ ง่ายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สมมุตินะครับ อันนี้สมมุติ จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะมีเครื่องหมาย อยู่แล้วก็กรอบเข้มขึ้นบนรูปของผู้สมัครนะครับ หรือถ้าเราไม่เอาคนนี้ละ เราอยากจะยกเลิกเราคลิกที่รูป นะครับ เพื่อทำการยกเลิกเห็นไหมครับ ขอบเข้ม จุดก็จะหายไป นะครับ สามารถคลิกที่รูปได้หรือคลิกที่จุดก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ ตามสะดวก เมื่อท่านเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า จะมีข้างล่างนิดนึงนะครับ ข้าพเจ้า ได้ตรวจสอบการลงคะแนนการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมประมงจำกัดของข้าพเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อความนี้หมายความว่าท่านได้ตรวจ การลงคะแนนของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่มีการมาแก้การลงคะแนนที่หลังนะครับ หากกดส่งไปนะครับ กดยืนยันไปครับ กดยืนยันไปอ่าท่านอาจจะมาดูอีกสักครั้งหนึ่งว่าเลือกถูกหรือเปล่านะครับ ข้อมูลถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วอ่านี่สี่ตัวแล้วเลขครบสิบสามหลักแล้ว ชื่อถูกต้องแล้ว นามสกุลใส่แล้ว มีการัน ไม่มีการัน ทุกอย่างติ๊กหมดแล้ว คำยืนยันติ๊กหมดแล้วนะครับ จากนั้น ท่านสามารถกดส่งได้เลยครับ กดส่ง อ่า ระบบมันก็จะขึ้นว่าท่านได้ลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ เป็นอันจบการลงคะแนนนะครับ ในที่นี้ถ้า ท่านกดลงคะแนนซ้ำและกดและใส่เป็นชื่อเดิมอีก ถ้ากกตตรวจแล้วเจอเป็นชื่อเป็นชื่อของท่านซ้ำอีกรอบหนึ่ง จะถือเป็นบัตรเสียทันทีนะครับ อันนี้ให้ระวังกันด้วยทำให้ตรวจสอบกันให้ดีนะครับ ว่าได้ทำกรอกข้อมูลถูกต้องไหมนะครับ เลือกเบอร์ถูกต้องไหมเพราะจะไม่มีการมาแก้ทีหลังแล้วนะครับ หลังจากกดปุ่มส่งนะครับ อันนี้จะเป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคู่มือขึ้นในประกาศทาง Facebook ของสหกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับอขอบพระคุณท่านที่รับฟังกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าก็จะมีคลิปชี้แจงนะครับ เรื่องของการลงทะเบียนการประชุมใหญ่นะครับ แล้วก็คลิปชี้แจงเกี่ยวกับการโอนเงินนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวครับ ขอบคุณครับ